ศูนย์สุขภาพดีแบบครบวงจร One Stop Service ทันสมัยที่สุดห้อง Body Contour มูลค่าห้องเกือบ สิบ ล้านแล้วนะครับ ห้องนี้จะมีเครื่องอัลตราซาวด์แล้วก็มี Ultra Focus Shockwave แล้วก็เป็น High Laser มูลค่าเครื่องห้องนี้นะรวมเบ็ดเสร็จก็ตกประมาณ ห้า ล้านเกือบ หก ล้านบาท ครบวงจรมาก ๆ ลงทุนไม่ต่ำกว่า ร้อย ล้านขึ้นไปครับ คนเห็นเปลือกนอกตึกดูอลังการมาก พวกกลุ่มเลเซอร์หน้านะครับกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจน ไม่อยากบอก อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคลอนส่วนล้างลำไส้ สามพันห้าร้อย บาท อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนตกใจมาก ๆ นะครับ ศูนย์กายภาพที่นี่เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Smart เอ ดับเบิลยู ซี เป็นศูนย์สุขภาพที่ครบวงจรที่สุดณตอนนี้ เรามีดูแลในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยและเวชศาสตร์เสริมความงาม การอักเสบของเซลล์ ภาวะของความไม่ balance ของฮอร์โมน รวมถึงนะครับเราเป็นทางเลือกในการดูแลภายนอกนะครับตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าในเรื่องราวของการปลูกผม การ make over design รูปหน้า เรามีเครื่องเลเซอร์ที่ทันสมัยที่สุดณตอนนี้นะครับครบวงจรมากๆ เรามีทีมแพทย์ ซึ่งเป็นคณาจารย์ทางด้านของ anti aging ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยแล้วก็เวชศาสตร์ความงาม เดี๋ยวพาไปชมดีกว่า เพราะว่าเรามีถึง สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นไปที่ชั้น สอง ก่อนนะครับ ชั้น สอง นะครับจะเป็นส่วนของเวชศาสตร์ความงามเป็นหลัก จะเป็นกลุ่มเลเซอร์ต่างๆ การลิฟต์ยกกระชับหน้า รวมถึงการทำในส่วนของโครงสร้างหน้าให้มันดู firm แล้วก็ดู bright นะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องทรีทเมนต์เป็นห้องเลเซอร์เดี่ยวสำหรับคนไข้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง firming เป็นการลิฟต์ยกกระชับผิวโครงสร้างหน้านะครับ สร้างอิลาสตินและคอลลาเจนให้มีความยืดหยุ่นเพียงพอครับ ส่วนห้องที่ สอง ก็จะเป็นห้องทรีทเมนต์เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่นะครับส่วนใครที่มาเป็นครอบครัวก็จะเป็นห้องที่สามารถดูแลและ cover ได้มากที่สุดนะครับ เป็นห้อง สาม เตียงก็จะอยู่เป็นส่วนตัวส่วนตัวทำให้รู้สึกสบายใจครับ ห้องถัดไปนะครับจะเป็นห้องที่เอาใจสายหวาน อยากจะอัพ Facebook ไอ จี นะครับ ห้องนี้ก็จะมีความกลมกล่อมแล้วก็ดูละมุนขึ้นนะครับ ห้องนี้พูดภาษาง่ายๆครับ เป็นห้องบูรณปฏิสังขรณ์เป็นห้องฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะครับ รวมถึงยังเป็นห้องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเลเซอร์กลุ่ม Ulthera ครับส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องคลังแสงเป็นเครื่องเลเซอร์ที่หมุนเวียนสลับออกไปใช้เยอะแยะมากมายครับเป็นเครื่องที่ใช้จริงอยู่ตลอดเวลานะครับ ชั้นนี้เนี่ยเน้นหลักๆจะเป็นเรื่องของ body แล้วก็ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับคือลดภาวะการอักเสบจากภายในสู่ภายนอกครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่ทำเกี่ยวกับลักษณะของ body contour ครับเป็นห้องดูดไขมันนะครับเรามีเครื่องเลเซอร์ไขมันส่วนเกินตามร่างกายนะครับส่วนทางห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ดูแลการลดภาวะการอักเสบในหลอดเลือดคนที่มีปัญหาเรื่องการ inflame นะครับ เอส แอล อี รูมาตอยด์แพ้ภูมิตัวเองก็คือเครื่อง plasmapheresis นะครับเครื่องนี้จะเป็นการ ล้างเอาสิ่งไม่ดีในร่างกายทั้งหมดออก ห้องนี้นะครับเป็นห้องเฉพาะกิจครับ หรือห้องที่ดูแลในส่วนของ Body Contour นะครับ เครื่องแรกก็คือเครื่อง Sculpture ลด Fat in Body เสริมทับด้วยนะครับ Vaginal Tightening หรือกระชับช่องคลอดฮะแล้วก็ทำให้ Brightening Firming แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ส่วนสุดท้ายเป็นเครื่อง Mercury กำจัดขนโดยเฉพาะเลยเขาเรียกว่ามาที่เนี่ย one stop service ตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าจริง
เฉพาะห้องนี้รวมๆเท่าไหร่
ๆน่าจะประมาณเกือบสิบล้านแล้วครับ
สิบล้าน
ใช่เฉพาะห้องเดียวครับ ห้องนี้นะครับก็คือเป็นห้องทั้งสระผมทั้งฉายแสง เรามีการปลูกผมด้วยสำหรับคนที่ต้องการทำให้ผมหนาขึ้น ห้องนี้เนี่ยคือช่วยมากๆเลยนะสำหรับใครที่มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ก็คือห้อง colon นะครับแต่ colon ที่ใช้เนี่ยคนไข้สามารถสบายใจมาก ไม่ต้องให้พยาบาลมามอนิเตอร์ตลอดเวลา ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น สี่ นะครับ ชั้น สี่ เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่เรียกว่าลดภาวะการอักเสบของเซลล์นะครับ ห้องนี้คือห้อง ozone therapy นะครับ แล้วก็เป็นห้อง drip พวกกลุ่มวิตามินนะครับ หรือ เอ็น เอ ดี นะครับ ปัญหาณตอนนี้คือหลายคนเนี่ยหายจากโควิด ก็จะมีภาวะ long COVID การเติมโอโซนเข้าไปเนี่ยทำให้ออกซิเจน sat ในเลือดเนี่ยดีขึ้น แล้วรวมถึงบางท่านที่มีภาวะการนอนไม่ค่อยหลับโอโซนก็จะไปปรับสมดุลทำให้นอนหลับได้ดีมากขึ้น แก้ไขปัญหาเรื่องการนอนอย่างดีมาก ห้องนี้คือห้องเขาเรียกว่าลดภาวะการอักเสบของกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือห้องกายภาพบำบัด ห้องนี้จะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่เป็นประเภทออฟฟิศซินโดรมนะครับ จะมีเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ แล้วก็มี ultrafocus shock wave นะครับ แล้วก็เป็น high laser นะครับ มูลค่าเครื่องห้องนี้นะรวมเบ็ดเสร็จก็ตกประมาณ ห้า ล้านเกือบ หก ล้านบาท ห้องนี้นะครับก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ เราต้องการให้แพทย์ได้มีการฝึกงานจริง แล้วเราก็ยังเป็นศูนย์กลางในการเรียนโบท็อกเลเซอร์ฟิลเลอร์ทางบริษัทผู้แทนต่างๆ ก็มาใช้บริการสถานที่แห่งนี้ สำหรับ Smart เอ ดับเบิลยู ซี ที่นี่นะครับ การลงทุนรายละเอียดเนี่ยปลีกย่อยมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตย์นะครับ งาน interior นะครับ รวมถึงเครื่องมือเลเซอร์ เครื่อง Body Contour นวัตกรรมเกี่ยวกับการ Lifting Firming เราซื้อทุก prototype ที่มา support เลย เรามีครบสมบูรณ์ที่สุดบอกได้เลยครับว่าไม่ต่ำกว่า ร้อย ล้านขึ้นไปครับ เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ย สิบสาม ปีนะครับ แต่ว่าที่ตึกใหม่ที่เราลงทุนใหม่เนี่ยเพิ่งได้ประมาณ หนึ่ง ปีครับ ที่มีประสบการณ์ในดูแลคนไข้ไม่ต่ำกว่า หมื่น คน ทีมแพทย์ที่เราคัดสรรเข้ามาที่เนี่ยก็จะต้องมีความรู้จริงนะครับ แล้วก็มีความชำนาญการเฉพาะทางจริงๆ ทีมที่บริหารคันนะครับ ก็คือผศ.นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐ อาจารย์มาศก็จะเป็นคนที่คอยดีไซน์ทิศทางในการบริหารจัดการการดูแลแพทย์ เพื่อจะส่งผลในการดูแลคนไข้ให้เกิดผลประโยชน์แบบสูงสุด เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูแลที่ต้นเหตุการที่เราจะทำให้คนไข้เนี่ย success ในการดูแลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นเนี่ยเวลาคนไข้มาที่นี่นะครับเราก็จะดูแลแบบครบวงจร ตั้งแต่ภาวะแรกต้นตอของปัญหา เราถึงมาดูแลเรื่องของภายนอก เรื่องความสวยความงาม แล้วก็เสริมความมั่นใจกับคนไข้ เราก็ไม่ได้ใช้เขาลักษณะแบบให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากทราบอยากรู้แล้วก็ไป search ใน Google เอา พี่ก็ offer ให้เขาลักษณะแบบเออราคาลดลงมานิดนึงเนี่ยแต่ว่าแต่ละท่านที่มาเขาก็จ่ายด้วยตัวเขาเอง พวกกลุ่มเลเซอร์หน้านะครับกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจนไม่อยากบอกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กดสิวเนี่ยเริ่มที่ สองร้อย บาท โคลอนส่วนล้างลำไส้ สามพันห้าร้อย บาท อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนตกใจมาก ๆ นะครับศูนย์กายภาพที่ชั้น สี่ ของเรานะครับ บางที่อาจจะไป สาม สี่ ห้า หกพัน ที่นี่เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือโปรแกรมอื่นๆนะพี่มีพันกว่าบาทเต็มไปหมดเลย แต่บางทีคนเห็นเปลือกนอกอุ้ยตึกดูอลังการมาก แต่จริง ๆ แล้วเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเซิร์ฟอยากให้มันดูแบบไอ้คนไข้เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่น แล้วเวลาที่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยกลิ่นไม่เหมือนคลินิกเลย มันหอมเหมือนคุณไปช็อปแบรนด์เนมหรือคุณไปช็อปเครื่องนอน หอมมากละมุนมาก Smart Anti-Aging Wellness Center หรือ Smart เอ ดับเบิลยู ซี ที่นี่นะครับ อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์หรือไป search ใน Google พิมพ์ว่า SmartClinic หรือ Smart เอ ดับเบิลยู ซี ก็จะเจอเลย แล้วก็ Follow ไอ จี Facebook นะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์สุขภาพดีแบบครบวงจรนะครับ One Stop Service ที่นี่ที่เดียวที่ Smart เอ ดับเบิลยู ซี ครับ